น่าจะเป็นความรู้สึกที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่นักนะครับ กับการที่ทีมรักไม่ได้มีเกมแข่งมาเป็นเวลาราวสัปดาห์เต็มๆ กระทั่งมาถึงคืนนี้ที่รูเบน อโมริมจะนำลูกทีมกลับมาลงสนามอีกครั้ง โดยการไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรคู่แข่งที่อันดับในตารางห่างกันแค่ 2 คะแนนเท่านั้น อีกทั้งผลงานในระยะที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแทบจะถอดแบบลอกกันมา เช่น 8 เกมหลังสุดของไก่เดือยทองในเกมพรีเมียร์ลีกชนะมาแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือชัยชนะเกมล่าสุดของพวกเขาที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่ปีศาจแดงกับ 8 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขาแพ้ 5 เกมชนะ 2 และเสมอ 1 ด้วยผลงานที่ขาดความสม่ำเสมอของทั้ง 2 ทีมนี่แหละครับเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมทั้งสเปอร์และยูไนเต็ดถึงมีอันดับในตารางคะแนนที่ไม่หนีกันมากนักสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสถานการณ์ของพวกเขาทั้งในด้านฟุตบอลและเรื่องราวต่างๆภายในต้องบอกว่าค่อนข้างจะคลุมเครือนะครับ เพราะฝ่ายบริหารเองก็ได้รับแรงกดดันหนักมากจากแฟนบอลท้องถิ่นที่กังขาในวิธีการบริหารของพวกเขา แต่ทางนี้ตามรายงานของไซมอนสโตนก็เผยว่าแม้บรรยากาศแวดล้อมของสโมสรจะมีความอึมครึม แต่ฝ่ายบริหารก็ยังคงเดินหน้าชัดเจนเรื่องของโปรเจกต์ Mission 21 ที่ดำเนินไปควบคู่กับแผนงานโปรเจกต์ 150 อธิบายสั้นๆก็คือ Mission 21 เป็นนโยบายที่มีจุดมุ่งหมายการกลับไปคว้าแชมป์ลีกให้ได้อีกครั้งซึ่งถ้าทำได้ก็จะเป็นสมัยที่ 21 ในประวัติศาสตร์สโมสร หลังอยู่ที่ 20 มานานตั้งแต่ปี 2013 ขณะที่แผนงานโปรเจกต์ 150 ก็คือเรื่องของการสร้างทีมให้บรรลุเป้าหมายคว้าแชมป์ลีกให้ทันภายในปี 2028 อันเป็นปีครบรอบสถาปนาสโมสร 150 ปีตามรายงานของไซมอนสโตนระบุว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดสมาชิกบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ของสโมสรเกี่ยวกับภารกิจดังกล่าวนั้นกับบุคลากรภายในไปแล้วว่าจะร่วมกันเดินงานเพื่อเป้าหมายหนึ่งเดียวแต่ไซมอนสโตนชี้ว่าเป้าหมายที่พวกเขาวางไว้นั้นค่อนข้างยากลำบากเมื่อมองจากศักยภาพปัจจุบันกับกรอบเวลาอีกแค่ 3 ปีส่วนตัวของรูเบน อโมริมเองนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าตัวแสดงออกชัดเจนว่ารับทราบถึงเป้าหมายความทะเยอทะยานดังกล่าวของสโมสรแต่ก็ไม่อาจทราบได้ว่าเขาทราบเรื่องนี้มาตั้งแต่วันคุยรายละเอียดก่อนเข้ารับงานนั้นหรือไม่ซึ่งทำให้ในการสัมภาษณ์หลายๆครั้งเราจะเห็นว่าคำตอบของรูเบน อโมริมจะไม่ลงลึกในเรื่องของกรอบเวลาว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยกตัวอย่างเช่นที่เขาบอกว่าผมแจ้งตั้งแต่วันแรกว่าเป้าหมายของเรานั้นคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ผมไม่สามารถเจาะจงได้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างภายในไม่กี่ปีสิ่งที่น่าสนใจจากคำพูดดังกล่าวของอโมริมก็คือคำว่าทุกอย่างที่กำลังดำเนินไปอยู่ในตอนนี้นั้นสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีฟังเผินๆในมุมแฟนบอลอาจคิดว่ามันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงข้ามคืนหรือข้ามฤดูกาลซึ่งจริงๆฟุตบอลมันสามารถเป็นเช่นนั้นได้นะครับหากแต่ในแง่ของกระบวนการระหว่างทางนั้นต่างหากที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าความเปลี่ยนแปลงที่พูดว่าเกิดขึ้นได้ไม่กี่ปีนั้นจะใกล้เคียงความเป็นจริงได้แค่ไหนเพราะจากสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้โดยเฉพาะในส่วนบริหารที่แม้จะมีเป้าหมายชัดเจนก็จริงแต่วิธีการที่กำลังดำเนินอยู่ล้วนถูกมองบนความสงสัยหนักว่ามันใช่กระบวนการที่จะช่วยสนับสนุนและส่งเสริมให้เป้าหมายที่วางเอาไว้นั้นสำเร็จได้ตามกรอบเวลามากน้อยเพียงใด คำพูดของรูเบน อโมริมที่ว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วภายในไม่กี่ปีมันคือข้อเท็จจริงนะครับแต่หัวใจของข้อเท็จจริงนั้นคือบริบทสภาพแวดล้อมของสโมสรนั้นๆที่วางเป้าหมายดังกล่าวต้องดำเนินการสอดรับควบคู่ไปด้วยกันอย่างถูกต้องเหมาะสมเพื่อเอื้อให้มันเกิดขึ้นได้จริงด้วยโดยเฉพาะกับปัญหาการเผชิญหน้ากับแฟนบอลท้องถิ่นที่ไม่พึงใจในการทำงานของฝ่ายบริหารที่ลุกลามไปเป็นการรวมตัวชุมนุมแสดงพลังอีกครั้งไม่ส่งผลดีแน่นอนต่อภาพลักษณ์การบริหารของ Ineos Group รอบวันที่ผ่านมารูเบน อโมริมก็พูดเรื่องการที่แฟนบอลมีความไม่พอใจเกิดขึ้นกับเรื่องเช่นการปรับขึ้นราคาค่าตั๋วสโมสรและอื่นๆว่าสำหรับผมแล้วนั้นการเผชิญหน้ากับแฟนบอลคือเรื่องที่ยากพวกเขามีความหวังดีและเชื่อมั่นอย่างยิ่งกับความพยายามทำในสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้สิ่งที่ยากที่สุดคือการเผชิญหน้ากับพวกเขาสำหรับผมเองก็กำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยสโมสรและผู้เล่นได้กลับไปอยู่ในจุดที่สมควรจะอยู่แต่มันคงยังต้องใช้เวลาอีกนานผมรู้ทุกคนเบื่อหน่ายกับการต้องได้ยินคำพูดแบบนี้จากโค้ชหลายๆคนมาแล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่เราก็แค่ต้องก้าวต่อไป ขณะเดียวกันจากประเด็นเรื่องการปรับลดพนักงานที่เซอร์จิมแรดคลิฟสั่งดำเนินการตามข่าวที่มีหลุดออกมานั้นยังมีรายงานเพิ่มเติมจากเดอะการ์เดียนด้วยว่าหนึ่งในแผนกที่จะโดนผลกระทบตามไปด้วยก็คือเครือข่ายแมวมองของสโมสรตามข้อมูลของสื่อที่รายงานเรื่องนี้ระบุว่าปัจจุบันปีศาจแดงมีการจ้างงานแมวมองทั่วโลกรวมกันกว่า 80 คนแบ่งเป็น 30 คนในรูปแบบ full time และอีกกว่า 50 คนที่ถูกระบุว่าอยู่ในหมวดลูกจ้างชั่วคราวหรือพาร์ทไทม์ซึ่งจะเป็นไปตามนโยบายการปรับโครงสร้างแผนกต่างๆพร้อมกันนี้ยังมีการคาดการณ์ด้วยว่าคริสโตเฟอร์วิเวลอดีตผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของเชลซีซึ่งรับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาบุคลากรโดยสัญญาระยะสั้นในช่วงหน้าร้อนคาดว่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาบุคลากรอย่างถาวรเพื่อนำฝ่ายปฏิบัติการที่ปรับโครงสร้างใหม่ไปดำเนินการต่อทีนี้ในแนวทางการวิเคราะห์ชี้ว่าการดำเนินการส่วนนี้อาจกระทบชิ่งไปที่เรื่องของคุณภาพในการคัดสรรผู้เล่นอายุน้อยๆในอนาคตและอาจชิ่งไปที่ความเป็นไปของทีมชุดใหญ่และชุดเยาวชนโดยเฉพาะชุดใหญ่ที่ปัจจุบันก็ขาดสภาพคล่องในการลงตลาดซึ่งหลายฝ่ายมองว่าหากทีมลงตลาดไม่ได้อย่างที่ต้องการมากนักอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการผลักดันเด็กบางคนขึ้นมาใช้งานแต่หากเกิดกรณีปรับลดแผนกแมวมองลงไปอีกก็มีความเป็นไปได้ที่คุณภาพของผู้เล่นที่ป้อนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อาจลดประสิทธิภาพลงมาขณะเดียวกันรอบวันที่ผ่านมารูเบน อโมริมยังเผชิญกับข่าวที่ไม่สู้ดีเรื่องของการมีผู้เล่นอีกจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บและคาดว่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมกับสเปอร์ในคืนวันนี้เพิ่มเติมนั่นคือคอบบี้เมนูโทบี้คอริเยอร์และมานูเอลกาเต้จะเห็นเลยว่าปัญหานี้ค่อนข้างหนักหนาไม่น้อยเพราะทั้ง3รายเป็นตัวเล่นในแดนกลางทั้งสิ้นโดยเคสของคอบบี้เมนูคาดการณ์ว่าอาจต้องพักราว2สัปดาห์ส่วนของคอริเยอร์กับอูกาเต้นั้นชัดเจนแต่ว่าไม่น่าจะมีส่วนร่วมได้กับทีมในคืนวันอาทิตย์นี้ที่จะพบกับสเปอร์แต่ยังไม่ชัวร์ว่าอาจจะกลับมาได้ในเกมหน้าหรือไม่จากตรงนี้เองที่ทำให้รูเบน อโมริมมีการเรียกตัวเยาวชนวัย 19 ปีชื่อแจ็คมัวเฮาขึ้นไปร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพื่อ standby ในตำแหน่งกองกลางและมีลุ้นว่าอาจได้มีส่วนร่วมกับทีมในเกมกับสเปอร์โดยตามข้อมูลที่ลอรี่วิทเวลรายงานเอาไว้ระบุว่าแจ็คมัวเฮาเป็นกองกลางที่ทักษะการเลี้ยงบอลดี ทำไป 3 ประตูจาก 7 เกมพรีเมียร์ลีก 2 ให้กับทีมรุ่นอายุ 21 ปีในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้การที่ต้องเสียผู้เล่นแดนกลางคนหนุ่มไปถึง 3 คนพร้อมกัน และเป็น 3 คนที่ตามปกติ เป็นตัวเลือกหลักๆของรูเบน อโมริมอยู่แล้วนั้นทำให้เกมกับสเปอร์กุนซือวัย 40 ปีอาจไม่มีทางเลือกมากนัก คงต้องส่งคริสเตียน เอริกเซนกับคาเซมิโร่ลงสนาม ซึ่งก็น่าสนใจอีกเพราะ 2 คนนี้ในช่วงหลังที่ผ่านมาพูดได้ว่าคือตัวเลือกลำดับสุดท้ายของทีมไปแล้วจากวัยที่โรยลาทั้งคู่และที่ย่ำแย่หนักมากไปกว่านั้นอีกก็คือช่วงดึกคืนที่ผ่านมามีรายงานจากคริสวีเลอร์ของเดลี่เมลรวมถึงฟาบีซิโลมาโนออกมารายงานว่าอามาด เดียโลประสบปัญหาอาการบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมบริเวณเอ็นข้อเท้าและกำลังอยู่ในการประเมินอย่างละเอียดซึ่งสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะทำให้อามัดปิดฤดูกาลนี้ตามลิซานโดมาร์ติเนสไปเลยนี่แหละครับความเป็นไปก่อนเกมที่อโมริมต้องเผชิญเซียคอบบี้เมนูอูกาเต้คอริเยอร์รวมถึงอามัดที่ไม่พร้อมเจอสเปอร์ในคืนนี้อย่างแน่นอนขณะเดียวกันเมื่อถูกถามเกี่ยวกับชิโดโอบิมาตินดาวรุ่งที่ทีมไปคว้ามาจากอาร์เซนอลและเพิ่งมีผลงานดีมาจากเกมเยาวชน FA ยูทครับจากการซัดแฮตทริกโดยตัวของรูเบนอโมริมบอกว่าผมไม่อยากเอ่ยชื่อใครแบบเจาะจงเราแค่ต้องระมัดระวังสัปดาห์นี้เราเรียกเยาวชนบางคนขึ้นมาฝึกซ้อมเรามีการประเมินข้อมูลบางอย่างและใช่ชิโดเป็นหนึ่งในนั้นนอกจากรายชื่ออย่างชิโดโอบิมาตินกับแจ็คมัวเฮาแล้วนั้นก็ยังมีชื่อที่สื่อรายงานว่าคือมาร่วมฝึกซ้อมด้วยอีกคนนั่นคือแจ็คสแกลลอนซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันครับว่าเกมบิ๊กแมตช์กับสเปอร์คืนนี้รูเบนอโมริมจะมีการตัดสินใจตัดสายสะดือให้เยาวชนคนไหนได้มีโอกาสเดบิวต์กับทีมหรือไม่เพราะในอีกทางหนึ่งนั้นแม้ผลงานของทีมชุดใหญ่จะย่ำแย่รั้งถึงอันดับ 13 ของตารางพรีเมียร์ลีกแต่ความเป็นไปของทีมในรุ่นเด็กนั้นค่อนข้างเป็นไปในเชิงบวกกว่าและเป็นสาเหตุด้วยว่าทำไมระยะหลังที่ผ่านมาจึงเริ่มมีการพูดถึงแนวคิดการผ่าทางตันความตกต่ำที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ด้วยการลองให้โอกาสกับเด็กๆที่กำลังทำผลงานในทีมเยาวชนตอนนี้ขึ้นมาบางส่วนโดยผลงานทีมเยาวชนรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีของยูไนเต็ดคว้าชัยมาได้ 8 เกมติดกับการเล่นเกมในประเทศซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาคุ้นชินกับวัฒนธรรมของการเป็นผู้ชนะยืนยันได้จากผลงานฤดูกาลก่อนของทีมรุ่นอายุ 18 ปีที่คว้า trophy มา 3 รายการจนเวลานี้เริ่มมีการพูดกันแล้วว่ายูไนเต็ดมีรากฐานจากบัตบี้เบฟแล้วจากนั้นก็เป็นเหล่าลูกนกของเฟอร์กี้และตอนนี้ผู้คนกำลังสนใจว่าอะคาเดมี่ภายใต้ยุคของรูเบนอโมริมจะนำเสนอในสิ่งที่ใกล้เคียงกับความสำเร็จในอดีตให้เกิดขึ้นได้อีกหรือไม่หลังผ่านเวลามาค่อนข้างนานแล้ว